องคมนตรีค่ะได้มีการติดตามผลสัมฤทธิ์โครงการบริหารจัดการป่าพรุโต๊ะแดงจังหวัดนราธิวาสค่ะ พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้พร้อมด้วยนางพิชยดาหัสภาคค่ะรองเลขาธิการกปร.และคณะได้เดินทางไปยังโครงการบริหารจัดการป่าพรุโต๊ะแดงบ้านโต๊ะแดงอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเพื่อที่จะติดตามผลสัมฤทธิ์จากการบริหารจัดการน้ำบริเวณรอบพื้นที่ป่าพรุโต๊ะแดงพร้อมกับมีการเยี่ยมชมสภาพพื้นที่ของโครงการนะคะแล้วก็มีการบรรยายเรื่องของการสรุปผลการดำเนินงานโครงการบริหารจัดการป่าพรุโต๊ะแดงด้านการบริหารจัดการขอบเขตพื้นที่ป่าพรุโต๊ะแดงค่ะแล้วก็ด้านการบริหารจัดการน้ำยังมีด้านการป้องกันและการควบคุมไฟป่านะคะรวมไปถึงด้านการพัฒนาและส่งเสริมอาชีพของราษฎรที่อาศัยอยู่บริเวณรอบเขตพื้นที่ป่าพรุโต๊ะแดงค่ะเพื่อที่จะนำแนวทางการพัฒนาไปปรับใช้ในพื้นที่นะคะตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพัฒนาตามโครงการตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยเฉพาะการเตรียมการเรื่องของการรับมือกับปรากฏการณ์เอลนีโญนะคะซึ่งจะส่งผลให้ฝนตกช้าปริมาณน้ำน้อยพื้นที่แห้งแล้งและอาจจะนำไปสู่การเกิดไฟป่าได้ค่ะ
ในช่วงบ่ายครับองคมนตรีได้ลงพื้นที่เยี่ยมชมเส้นทางสะพานทางเดินศึกษาธรรมชาติและเยี่ยมชมนิทรรศการการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรป่าพรุโต๊ะแดงของราษฎรและเยาวชนบริเวณรอบพื้นที่ที่ได้รับการสนับสนุนจากศูนย์วิจัยศึกษาธรรมชาติป่าพรุสิรินธรครับไม่ว่าจะเป็นการแปรรูปจาก หลุมพีรสผลไม้รสเปรี้ยวนะครับที่ขึ้นชื่อของบริเวณป่าพรุขั้นตอนการทำแป้งสาคูผลผลิตจากฟาร์มตัวอย่างบ้านโคกโกด้วยครับ